ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ ผู้ที่รู้จักกับหมออีกานะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เขากันนะคะ ว่ามีใครรู้จักหมออีกากันบ้างนะคะ ขอเชิญน้องข้าวหอมก็ได้ค่ะ น้องข้าวหอมจอมทะเลนค่ะ เออเออมีเรื่องนิดหน่อยนะคะ ขอเชิญน้องข้าวหอมนะคะ น้องข้าวหอมเชิญนั่งค่ะ นี่คือผู้มีเกียรตินะคะ ที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับเราในครั้งนี้ชื่อน้องข้าวหอมนะคะข้าวหอมเคยเห็นหมออีกาไหมคะลูก
เคยค่ะ
เห็นเห็นที่ไหนคะลูก
เห็นใน YouTube ค่ะ
ใน YouTube ใช่ไหมคะ แล้วตัวจริงๆเนี่ยเคยเห็นไหมคะตัวเป็นๆม้าเดี๋ยว
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวประตูนี่มือนะคะเหรอคะ ไม่เคยใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อืมแต่เขาว่ามันน่ากลัวแล้ว Siren Head รู้จักไหมคะ Siren Head
รู้จักค่ะ
แล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างคะเวลาเห็นหนูกลัวไหมคะ
กลัวค่ะ
กลัวมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแล้วหนูอ๋อยายแหม่มเรียกนะคะ เดี๋ยวไปค่ะ สักครู่นะคะ แล้วแล้วแล้วหนูมีวิธีรับมือกับมันยังไงคะ
ค่ะ
ไม่ให้กลัวหมออีกาคะ
อืม
ได้ค่ะ
เราควรจะ
ควรจะอะไรคะ
ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ค่ะ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ค่ะ
ตายแล้วก็เกิดใหม่ ขอบคุณสำหรับคำถามตรงนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังมีเรื่องนะคะ เราต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ